จะได้ ไม่อยาก ช่วงนี้ไม่อยากออกไปไหนเลยวะ
แก้ขัดไปก่อน นี่ก็ไม่อยากออกไปไหนเหมือนกันอยากออกไปหาแค่เบสคนเดียวเลยเฮ้ย
อืม อืม
เราเล่นเราเล่นเราเล่น เลิกยิ้มได้แล้วนะเรา
เราอะเราอะ
เขาไม่เคยยิ้ม
อย่าอย่า แก้มจะระเบิด
ไม่ไม่ อมเมล็ดทานตะวันเอาไว้
อะไร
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 อะไรก็อมเมล็ดทานตะวันไว้ไง ชินจังกับแฮมทาโร่ คุณเคยเห็นชินจังปะ เหมือนคนแถวนี้ปะ
บอร์ดยูฟ่าแย้มเตรียมแบนมาดริดแมนซีเชลซีจาก
<laughs>
ยู ซี แอลรอบรอง
เหมือนว่าพุทธ
เหมือน
อะไร
บอกเลยว่าเหมือน
ไอ้นั่นก็เหมือน
อะไรเหรอ
อ้าว
กล่องตัดกล่อง
อ้าว
เพิ่มกูเอาเพิ่มหีบมาแม่งเอารถสูบไป
ขอภาพประกอบพุทธ
พ่อมึงตายเข้าใจปะ
ไม่ไม่
ใช่ไหมพี่ไม่ไหวแล้วอะพี่อยากกินร้านมาลัยมากเลย
ไอ้ละปารีสได้แชมป์แล้วนะ
ทาม
เอ ซี แอล
เรา
ทรมานส่วนกูก็ทรมาน
เราหาเวลาว่างเวลา
เจอลินนะบอกแค่นี้แหละไปแล้วเจอกัน
เวลาว่างไปกันสองคนได้ปะ
เฮ้ยเนียนให้มีคนมีตาดำสู้กัน
ข้างหน้าไอบิวเข้าตู้ทำเหี้ยแหละ
เห็นได้ไงอ่ะ
ติดทองเออ
lullaby มึงพ่อมึงไอ้สัส ไอเบสมาแล้วไอ้เหี้ยข้างหน้ามึง
นี่หว่าไม่ใช่ลินทำไมเหมือนกับเหมือนเหมือนลินเลยวะ
เดี๋ยวอืม
อืมเรียนร้องเพลงเรื่อยๆเนาะ
ไล่ใครอยู่ก็ไม่รู้
ไล่กูไล่กู
ไอ้รับปั่นในโดมกัน
เออว่ะไอ้เหี้ยลืมเลย
เฮ้ย
บอกลินกูก็
กระต่ายตัวนี้มันคุ้นๆว่ะ
มันเป็นเครื่อง
บอกลินกูก็เข้าตู้
ใช่ กระต่ายสไนด์อ่ะเดี๋ยวเตะออกที
เฮียกระต่ายสไนด์วะเนี่ยกูไม่มีที่จูเดี๋ยวก่อนกิน
จะบอกนะว่า
กินกูไม่มีที่จู
พี่ชินเนาะ
ใช่ไอ้จินมายักหน้าต่อ
ไอ้กิน ไอ้กินมันยังหน้าสองทีดิ กินมันยังหน้าสองทีดิ อะไรวะ
เบสทำไมไม่รู้จักมันตกมันระเบิดไป
ก่อน กินกินปล่อยกูก่อน ใช่เหรอ มิงกี้มิงกี้เลย
อ๋อมิงกี้เลยเหรอ่ะยอด
เออ ไอสัตว์เล่นเล่นเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งนะ
เบสทำไม
มันทำอะไรกันเนี่ย ไอ้แค่กูก็นึกว่าปั่นกันอยู่
อยู่กับปรู
แต่รักระวังเห็นมึงรักมันเห็นมึง
ยกขวานไวโคตร
โอ้ย
เฮีย
หรอ สามขวากูลง
ใจเย็นนะ
โอ้โห
แม่นสุด
ไม่มีดูดเลือดมันจะเอากูขึ้นได้ไหมเนี่ย
อยู่ที่ไม่มี
อู้หู
ไอ้เชี่ยไปให้ไม่ชนะเลย
มันกลับไปหาพี่รัก
เบส
แล้วก็มาอุ้มหนู เข่งเข่งนะลูกนะมันบอก
ไปให้มันชนะไปเลยเหี้ย
อืม
จะผ่านแม่งขนาดนี้
มัน อ่ะไปทางแมสเดิม ติดเครื่อง
คนช่วยอยากช่วยแบบ แต่แบบไม่อยากแพ้หรือว่าเอาแต้มละ
<laughs>
อยู่กับกู อยู่กับผม ถ้าพี่ยังเหลือพี่จะยกฟ้า
เมื่อกี้เหมือนเห็นบิวเดินมาแถวนี้เลยว่ะ
เบสก็โดนเบสก็โดน
ดีโดนนะ
อืม
โอ้ยเนี่ย โดนได้ไงวะนะ
บาดเจ็บทุกคน
ว่าเอาเครื่องกัน
เหมือนมีคนจะล้มทับคุณกิติ
เหี้ยแล้ว
ยัดนะ ยัดนะแต่ไม่ตี จำไว้ มาก
โอ้
ในไทยกูไปอยู่ข้างหลังได้ไง อ่ามาละ
เบสต่อไอ้ตรงแล้วบอกเขาด้วยนะ
บิด ได้
ตัวที่สามให้มา
จ้ะ กูมาละ
ไอ้เหี้ยโดนได้ไงมึงไม่ฟัง ไอ้สัตว์มันผ่านกูฟังได้ไงเมื่อกี้แม่
โอ้โห
มันต้องเสนอเหี้ย
กำลังไปช่วยอลิลลี่
มากันเป็นทั้งคู่
ตาย
โอ้โห เกือบโดนละกู ว่า
จะยัดกู
ไอ้เบสโดนเนาะ
เออ
เบสอยากได้แต้มก็มาดิ
ที่เห็นบิวอะไปไหนละ
อยู่นี่อยู่นี่
กูจะไปสองแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมไวนักปะนักได้
ฉันจะไปหาคนที่อยู่ขึ้นเนิน
เห็นเห็นเห็นมันยืนมองมันยืนมอง
แต่กูได้นะกูมีแทงหลัก
เฮ้ย พอพอไอ้เบ ไม่นะไม่งั้นเดี๋ยวกูเปิดซองแน่ขอบคุณมากบิวกูเปิดซองแล้วอะไร
ยัง
สอง
ใช่
เครื่องพี่ของพี่ยังไม่เฟสสองเฮียเป็นไงช่วยได้ทันดูดูขีดดูขีดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตบหน้าเลยอ้าวกูสองเนี่ยไม่ใช่เราที่สองแต่เป็นหนูในที่สอง
ทำเหี้ยอะไรกันนะ
โอ้โหแค่หลังหายเหรอใช่เหรอ
หายดิ
กูดูก็ไม่หายกูดูก็แบบว่าเอออยู่ห้องเครื่องอย่างนี้
กูที่ไหนวะ
เก้าเก้าเราเบสเก้าเก้าเราเบส
บ้านเล็กกูเล่นอยู่บ้านเล็กมันมาหากูแล้วเบส
เบส เบสเก้าเก้าเราเบสเก้าเก้า
ไม่เป็นไรกูเอาคนกด spacebar กันจับพี่รีวิวพี่จะเสร็จแล้ว
อืมตลาดยิบหาย
รอบ
จินจูว่าเนี่ยมันดักเราไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เห็นรอย
ล่องหนเปล่าล่องหน
แต่ลังหนเนียนเนียน
ไม่เดี๋ยว ผิดพลาดไม่ไม่ไม่
จินถ้าไม่ปล่อยให้พวกกูรอดกูจะงอน
ใช่ใช่ใช่ฉีกออกไปเลยพวกมึง
จะ กูไอ้จินเนี่ยมันใส่ชุดนี้เว้ยกูเคยเล่น
เออ
กับมันอยู่
ใช่เราก็เคยเล่นด้วยกัน
มันเห็นกูได้ไงก่อน
เปิดออกมาไม่ใช่เห็นเงา
เอาเหี้ย
พี่จินคิดในใจกูไม่เล่นกับพวกมึงเลยพวกมึงมาอะไรจินจินว่า
ไม่ใช่หรอกถ้ามันถ้าไม่ใช่มันมาเปิดไมค์มาพูดแล้ว
รอบมันมันเห็นได้ไงวะอยู่ไหนวะ
อืม
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยไปดูแบบ
ใช่แล้ว
ว่าดีนะ
มันมี safe zone อยู่ตรงนู้นอยู่ที่เดียว
ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
นู่นเหลือฝั่งนู่น safe zone ที่กูเล่นแต่มันเล่นขอบได้นะระวัง
บิววิ่งมาเลยมึงนั่งทำไรยังไปแล้ว
ไอ้เหี้ยบ้านเล็กเล่นไปยัง
มาเหยื่อย่อว่ะรักเหยื่อย่อ
แป๊บ
เหี้ยอะไรวะ
แป๊บพี่เมาส์มันไม่ดี
เล่นเต็มที่เกิน
มาม่าเลยกู
จินอ่ะเล่นเต็มที่เกิน
พี่อย่านะพี่อย่า
ใช่เหรอเบส
ใช่ใช่ใช่
พี่อย่าพี่อย่าโอ้โหไอ้ที่ขวานขวานเอียงฟางเหรอไอ้เหี้ยกูงง
ขวานไม่ทะลุฟังได้ <laughs> ใช่มันไม่
ไอ้เหี้ย วงแตกรอยเหี้ยอะไร
เติมขวาน
เราทุกคนมีอยากเดินตามมันจะได้สวัสดีครับ
ฝรั่ง
ตายเลยครับ ตาย
ใจร้าย
เหี้ย
เพิ่มความสมเพชให้หนูมาหนึ่ง
เอ๊ะคือแอบอยู่ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่พี่พุทธเหรอหน้าตาเหมือนพี่พุทธเลยนะ
เบสอยู่นี่รักมึงอย่าผิดคนละเบสเอ้ยผิดคนละรัก
ฉีกมาฉีกมาฉีกมา
หาพุทธบิวมาช่วยบิวมาช่วยบิวหาพุทธ
เดี๋ยวเพิ่งพี่พี่รีโคไว้พี่รีโคไว้ ช่วยคนไกลก่อน
แต่สี่เหี้ยกูเปิดต่อเอ้ยมันไปหาไอ้เบส
มันไกล
เดี๋ยวไอ้นี่เอาหนุกละไอ้นี่เอาหนุกละไอ้นี่ได้แขวน
ไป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 กูเล่นใน
เอ๊ะใครมาช่วยกูนะ เมื่อกี้มันกูที่มามาพุทธ ไอ้ไอ้ไอ้ตั้งใจไอ้ตั้งใจเออที่
ได้แต้มแล้วกูอะแต้มผี
อ้าวอยู่ไหนกันน่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้
ไม่เลย
หนูหลงโทษ
ดีๆก็ตากลัว
<chuckles> ไม่หนูคิดว่าเราล้มกันตรงนู้นเนี่ย
โอ้โหแทรกระหว่างต้นไม้
ไม่เลยไม่
ชัวร์ไอ้เหี้ยจินเนี่ยแบบ
ทำไมอ่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อุ้ม อุ้มได้ไม่อุ้มแต่กูไป
เฮ้ย คิดไปเอง
เหี้ย
ชัวร์หรือเปล่าไม่เรามีหนูมั่นใจไปแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ฉีกมาฉีกมา กูร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
เป็นเงียบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันแอบดู perk กูแล้ว
คุณมันทำอย่างอื่นอยู่เออ
มันเป็นปกปิดตัวตน
บิวมันรอเชี่ยเลย
มันเหมือน ติ่งแรงแดงไม่ใช่หรอมาได้ไงวะ
ไม่มันเลิกเล่นไปนานแล้ว
หลงไง
เออ เบส เฮ้ยคราวที่แล้วมึงก็แพ้กู safe zone อ่ะจิน
รู้ว่าพี่จินอยู่
เอ้ยได้ยินยัง
มีมีข้อสอบต้องเจอเราต้อง
โอ้โห ก็มาดิวะ มาดิวะ จินกูมีลุกเองนะจินหันมามาอุ้มกูเด็ก
หนูขอบ
ส่งมาไม่ใช่จิตที่เขินเลยแล้วมัน
เออ
ด่ามันได้เยอะเชียว
พี่จินบอกความเจ็บปวดที่ใจนี้ใครจะรักษา นี่แน่ปั่นเครื่องโชว์ไปหนึ่ง
เออ มี มี
อืม กะแบบให้กูไหลตายเลยใช่ไหม
บิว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 
อ่า
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ไอ้ไอเบสปั้นอยู่
คิวจะเสร็จแล้ว
ไอเบสไอเบสปั้นอยู่ไอเบสไอเบสปั้นอยู่ไอเบส ไอเบสปั้นอยู่ไกลๆนู่นอ่ะ
แล้วเราก็หากันจนเจอพี่รัก
ของกูเลือดเต็ม
จิน เอ้ย
หนูชักปลั๊กออกไปดูให้ปะเราเล่นหนูโอเคค่ะหนูไม่ชักปลั๊กหรอก
ไม่ไม่ไม่ครับ ครับ แค่ตายก็พอไม่ต้องชักปลักหรอก
ขอแค่ตาย ให้ขอให้หนูตายแห้งตาย พี่รักแห้งตายก่อนเลยแล้วกัน
คานมา คาน
อย่าทำกูเลยวัยรุ่นพูลวิลล่า
เอ่อ วิวจนเต็มแล้วเหลือแค่แต้มปั่นพี่คิดดูนะ
อือหือ
ไอ้วัยรุ่นพูลวิลล่าไอ้สัส
บิวไปบิวไปช่างแม่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ พี่แย่งที่หนูเหรอ
ใครจะแห้งตายก็ออกไปดูดิไอ้สัส
ไงล่ะรักตาท้ายของจริง
พี่ พี่ไปช่วยเบสกันนะ
บิวไปแล้ว
สตรีมเมอร์ว่ะ
ยา ไอ้เหี้ย ขนาดกูเลือกกูยังโดนเกมคุณตภาพ
เดี๋ยวกูขึ้นมา ถอยออกไป
เอ๋ อุ้มสิอุ้มอุ้มเข่งเค้งอะรู้จักไหม หนูอยากเข่งเค้งแล้ว อืมช็อกโกแลตนี่ก็อร่อยดีนะ
เติมขวานไอ้สัส
สนุกไหมจิน
แต่จริงว่าเปิดมากับกูอย่าบุกกู
เปิดมา
เออ
ไม่จริง
อยากเกิดก็เปิดมา มาแล้วกูไปแล้ว
ทางไหนอ่ะ
เอ้ยดีดี
เออ
อืมอีกหนึ่งเครื่องที่รอนาน
มึงจะไปเอิร์ธทำเหี้ยอะไรนะ เล่นมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วมึงเพิ่งได้แบบ
อ้าวอยู่นี่เหรอเนี่ยมองไม่เห็น
แค่ตอนอะไรทำไมมันมาลูกวะ
แคนนอนเหลืองไง เรียงขวานเล็ก
สงสัยกลัวแพ้กู safe zone มั้งเลยเอาขวานไว้คิดว่า
ไอเบสปั่นอยู่บ้านเล็กเหรอปั่นไว้ปั่นไว้ เหี้ยไม่ได้ปั่น
โอ้เอื้อ พี่หน้าขมำเลยว่ะ
ไม่แขวนไอ้เบนซ์บ้างมั้ยไอ้เบนซ์ยังไม่เสร็จหรอก
มันดูจากจอกูแน่ไม่กระดานกูเด็ดก้มจอไว้มันจะไม่รู้ว่ากูอยู่
มึงอยู่บ้านเล็กไม่ใช่เหรอ
ฮิวต่อดี
อยู่นี่
เนี่ยบอกให้ไปแขวนไอ้เบนซ์เสร็จต่อ
สี่เครื่อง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  เอาเลยจังหวะนี้แหละมึงเอาอีกสักเครื่องให้กู
มีแต่เครื่องเลยไม่มีใครซ่อมกันเลยอย่าบ้า
กูแอบอยู่ยี่
แบบนี้
แล้วมาแตะกูทีฉีกมา
เจอกูอาพุธไปเลย รอไป เวฟน่าปล่อยตายไม่แต่สองคือ
เออเดี๋ยวก่อน
มาแล้วนะ
อย่างแม่ น่าจะง้างดักปะง้างดักแล้วก็ แล้วก็ไม่ถูก
โอ้โห
มา stream snipe กู
สไนป์เหรอ
ไอ้ เหี้ย
ไปไหนเนี่ย
เอากูต้องเลือกนะระหว่างพี่ไอ้เวฟ
กูหันจอออกนอก map เลยไอ้สัส
ไอ้ดิวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดี
เวฟไอ้เดินไปคน
แป๊บนึงพี่ เหมาเหมาทุยเมาส์มันไม่ดี
อ๋อเบา
เหมาเหมาเหมามันไม่ดี
กูรู้แล้วไอ้ดิวพี่เหมาเอง
นี่นี่เครื่องหลังบ้านเอาไปเลย
ไอ้คือคือเครื่องหลัง
ไอ้ติ่นอ่ะกูได้หมดอ่ะไม่กลัวหรอก
เออได้ทั้งวันไอ้เหี้ย
แค่ safe zone กูมาแล้ว ไอ้ติ่นใจเย็นกูขอโทษ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
หมากูวนทั้งทั้งปีอ่ะ
แต่ทั้งชาติอะบอกเลยไอ้พุทธอะ เรียบร้อยชาตินี้ก็ไม่รอดแล้ว
ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันอาจจะไว้ก่อน
มาดิกูลูกเองมึงมาหากูก่อน
ไอ้ดิว
มึงมา
สองรอบแล้ว
ไอ้ติ่น
โอ้ย
นะดิว
ติ่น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 มึงได้ยินกูเหรอ
เร็ว
อี ไม่เอากูไม่มีลูกเองกูขอโทษ อืมไม่มีลูกเองกูขอโทษ อย่าอย่าอย่า
โอเคใช่ละใช่ละเพราะว่าจินละ
โตไป
สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่
จิน ขอฆ่าเครื่องได้ไหมแล้วมึงจะฆ่ากูก็ฆ่าเลยกูขอ quest ละ เออแล้ว
พี่หนูใจแกร่ง
เราจะเออเว็บออฟ
เห็นแล้วก็ตาย
อุ้ยแต่ที่รักจะแห้งตายอยู่แล้วอะ
คือ
ควายสมน้ำหน้า
ไว้กูเดินแน่
โทษเมาส์มันไม่ดี
ช่วยด้วยช่วยด้วย หา safe zone ให้กูที
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจิน จิน จินเลยไอ้จิน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อยากเล่นด้วยกันก็ไม้บอก
อยากเล่นด้วยกันก็ไว้บอกฮะ จินที่เดิมอีกแล้วนะ
เออ
จิน
แน่จริงมึงแขวนไอ้พุทธให้ตายดิ
เฮ้ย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  เฮ้ย จิ้นลุกเองไปแล้วว่า จิ้นพวกมันไม่มีใครมาช่วย จิ้นขวาขวาขวา <laughs> เครื่องขวา เออ
เยอะขวาคือแดง
ได้กูล้มกูตายแล้วนะ
โอ้โห
กูล้มกูตายแล้ว
อย่าทำอย่าทำอย่าทำกูด้วยกูไม่ล้มตาย
เออ
ถ้าพี่จะทำหนูกับพี่รักอะพี่ไปทำพี่เบสดีกว่า
ใช่
ใช่ถ้ามึงจะทำกูมึงก็ทำไอ้กูดีกว่า
อย่าทำเบส
ทำไอ้มุกแทน
อย่าทำเบส
ไม่ได้กูทำเอง
ถ้าจะทำพวกกูมึงกดออกเกมเลยวะ
พี่หนูออกหนูออกเกมไม่ได้เข้าใจไหมหนูมีหนีแล้วเค้ก หนูไม่สามารถละทิ้งสิ่งที่หนูใส่มาได้
ด้วย
แล้วพอแล้วเราจะแต้มสามหมื่นสองไปพร้อมๆกัน
กินเป็นเมน lullaby นะ
ใช่
คงกัดตุย
lullaby ตัวตีไก่ตัวตีไก่ก็โอนี้
จริงอย่าโยนมาหากู เดี๋ยวกูตาย
บิว ขวามือขวามือ
หืม
ขวามือเออเรื่องขวามือ
หนูได้ยินว่าขอมือหนูก็เลยงงว่าใครขอมือกูวะกูไม่ใช่หมานะ
ขอมือ ไม่ขวา บิว
ฮะ
เห็นเครื่องนั้นปะ
เห็น
เห็นนั่นแหละ
อย่าหาซ่อมเครื่องกันพวกมึงอยากจะตาย
เขารู้
เขาไม่รู้
ก็รู้ ไอ้พุทธพุทธซ้าย
ไอ้ล้างจะปั่นดิ
โอเคมึงไม่ต้องมาพุทธมึงไม่ต้องมาไอ้สัตว์มึงไม่ได้มาคนเดียว
ไอ้ล้างจะปั่น
กูเห็นขวานตามมึงมา โอเค ปั่นเหี้ยอะไรล่ะเออ
ล้างจะปั่นดิ
ปั่นเหี้ยอะไรจะตายไง นี่ก็ปาแม่นจริงๆจิบหาย ไม่ไปอยู่สุดแมปแล้วพามาหาพวกกูเลยล่ะ นี่เหมือนปลาโดนหมูด้านบนแล้วมันขยับเลยวะ หมูบนไม้ใช่ป่าวะ
ไม้บนหมู
หมูบนไม้หมูที่อยู่บนต้นไม้เหมือนว่าขยับ
ปั่นไปเลย
ตอนปลาโดน
สู้ไม่ถอยเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เกต
ดีอ่ะ
เมนี่
โอ๊ย
กูไม่ไหวแล้ว
พี่
แล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะปั่นเสร็จไว้แต่กูถ่วงไว้โคตรนาน
ปั่นเหี้ยเครื่องอยู่ใกล้กันมันเป็น lullaby มันก็ปาเช็คสิกูไม่ปั่นหรอกเหี้ยเดี๋ยวตายใครจะปั่นก็ปั่น
จะใส่ขวา
จะปั่นก็ปั่นกูคนเดียวไม่ปั่นกูขอแอบตู้เฮ้ยออกไปกูก็โดนนี่หว่า ตายแล้ว
โอ้โหโคตรเนียนเลยนะไอ้สัส
อยากจะปั่นเฮ้ยนี่มัน คนหล่อเท่
จริงเอาฆ่ากูเลยกูไม่สนโพสหรอกมึงฆ่ากูเลยกูจะโพส กูขอแค่โพสพอละจินฆ่ากูเลย
ต้องรอดไหมฮะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่ฮิวแค่แค่ห้องเครื่องเดียว เดี๋ยวกูคอยเปิดเฟซอยู่
ทำไม พี่รัก
เรื่องต่อไป
แห้งตาย ขอเปิดประตูเลยนะ เปิดเลยป่ะพี่พี่บุ๊ค
ไม่ใช่จิน ไม่ใช่จินไม่ใช่จิน
go let's go let's go
ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอฮะ
มันชื่ออะไร ชื่อชื่อ
อ่ะ แหมเปลี่ยนชื่อเหรอ อ้าว บิวบิวออกแล้วโอเค
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ก็บอกกูเป็นทุกคน
พี่อะเล่นขนาดนี้ไม่ใช่พี่จิตได้ไงวะ
ใช่ไหม พอกูบอก พอกูบอกมีลุกเองอ่ะแม่งเดินหันมาหากูบอกแล้วก็นึกว่ากู
ใช่เหรอไม่ใช่ ยังไงก็ไอ้
ใช่มา
ไม่ใช่จีนชื่อ
ตอนกูบอกมีลุกเองแล้วกูขอร้องว่าให้ปล่อยมันก็ปล่อย อุ้ย
มีไอ้กูดิ้นเลยนะ
เกลียดมึงเหรอพี่
อ่า กูเหมือนกันกูดักเลยแล้วกัน
นี่ไง
อี
ไม่ไปกู เปิดไอคิว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดี
ไอ้เหี้ยจิน ไอ้เหี้ย
เหี้ยดี
ไอ้เหี้ยนี่กูกดดักเหรอไอ้สัตว์ฮะกดดักเหรอ
กูว่าแล้วมันเข้ามาอะไรวะ
โอ้โห
อ่าอ่าไปนอนไหมไปนอนไปนอน
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยนอนพร้อมกัน
อยู่หลัง